สวัสดีทุกๆท่านค่ะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำข้าว ทอดแหนมคลุกกันนะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ ข้าวทอดแหนมคลุกค่ะ เมื่อเราอยากทาน เราอยู่บ้านเราไม่ต้องออกนอกบ้านค่ะ ลองทำทานเองกันดูนะคะ ขั้นแรกเราก็เอาหมูสับหรือไก่สับตามชอบเลยนะคะ เราปรุงรสก่อนนะคะ เราค่อยเอามาผัดให้สุกก่อนค่ะ ผัดเหมือนรวนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวเราจะไป ทำแล้วก็เอาไปผสมกันนะคะ อัตราส่วนก็มีประมาณนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราใช้น้ำปลาผสมกับเครื่องแกงก่อนนะคะ เครื่องแกงนี้เป็นเครื่องแกงเผ็ดนะคะ เน้นให้มีกลิ่นหอมผิวมะกรูดเยอะๆนะคะ อันนี้เป็นเครื่องแกงซื้อนะคะ เราเลือกเจ้าที่เขาเน้นผิวมะกรูดนะคะ เราใส่ไข่ลงไปผสมค่ะ ใส่น้ำตาลชูรสนิดหน่อยนะคะ ใส่ใบมะกรูดที่เราซอยสำเร็จลงไป เราไปคนๆๆให้ ทุกอย่างเข้ากันนะคะ เราก็ใส่เนื้อไก่หรือเนื้อหมูสับตามที่เราชอบนะคะ เราก็เอาไปคน เอาข้าวสวยมาคลุกนะคะ แล้วก็ เหมือนจะขยำขยำหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้ข้าวเกาะตัวได้ดีนะคะ ข้าวสวยนี้เราก็พยายามใช้ข้าวแข็งนะคะ เราก็ใส่มะพร้าวอบลงไปค่ะ มะพร้าวอบหรือมะพร้าวขูดนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ข้าวสวยคือข้าวที่แข็งนิดหน่อยนะคะ เราผสมข้าวหอมมะลิไปสักนิดหน่อยนะคะ เราหุงออกมาก็จะได้ข้าวสวยข้าวเส้นแบบนี้นะคะ เราก็มาปั้นให้เป็นก้อนค่ะ เล็กใหญ่ตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าเราใช้ข้าวที่นิ่มหรือข้าวหอมมะลินะคะ มันจะนิ่มๆนะคะ มันจะไม่ค่อยเสน คือเม็ดข้าวมันจะไม่ค่อยกระจายนะคะ เหตุผลคือเราทำไมต้องใช้ข้าวที่ข้าวแข็งหรือข้าวขาวนะคะ เอามาหุงและเอามาทำค่ะ เป็นอาหารที่ทำง่ายๆนะคะ อยากเมื่อไหร่ทำเมื่อนั้นนะคะ เหมือนกับข้าวเอามาคลุกเครื่องแกงแล้วเราก็ ผสมปรุงรสนิดหน่อยค่ะ เราก็เอามาคลุก เข้ากันแล้วก็ปั้นเป็นก้อนนะคะ จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาละลายแป้งกันนะคะ เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ เอามาผสมกับน้ำค่ะ แล้วเราเอาข้าวที่เราปั้นไว้นะคะ มาชุบทอด เพื่อให้รอบข้าวลูกก้อนข้าวกรอบข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดกันเลยค่ะ เราตั้งหม้อให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปให้ร้อนก่อนทอดนะคะ เราเอาข้าวที่เราปั้นไว้นะคะ เอาไปจุ่ม ในแป้งข้าวเจ้าที่เราละลายน้ำนะคะ เราก็เอามาลงทอดแบบนี้ค่ะ สุกเหลืองพอดีนะคะ ค่อยตักขึ้นนะคะ ก็จะเหลืองได้ประมาณนี้เนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็เอามายำ กับแหนมกันนะคะ เราก็มาคั่วถั่วลิสงก่อนนะคะ เราคั่วถั่วใกล้สุกแล้วเราค่อยหยอดน้ำมันลงไปกลายเป็นถั่วทอดนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ พริกก็เช่นเดียวกันค่ะ เราทอดให้สุก เอ้ย เราคั่วให้สุกก่อนนะคะ ค่อยหยอดน้ำมันกลายเป็นพริกทอดค่ะ ส่วนประกอบยำก็มีดังนี้นะคะ อันนี้ก็คือข้าวทอดที่เราทำสำเร็จไว้นะคะ อันนี้ก็คือแหนม เราทำเองหรือเราซื้อมาก็ได้นะคะ เรามาเริ่มยำกันเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ พริกป่นค่ะ คนๆให้เข้ากันนะคะ บีบมะนาวลงไปค่ะ 2 ซีกถึง 2 ซีกครึ่งนะคะ กำลังทานค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ เราตักน้ำยำลงไปพักไว้ก่อนนะคะ พักไว้ในถ้วยก่อนนะคะ แล้วเราก็มายีข้าวทอดก่อนค่ะ ยีแหนมคลุกใส่ค่ะ แหนมนี้ก็จะมีรสเปรี้ยวนิดหน่อยอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะบีบมะนาวลงไปนะคะ ก็ชิมสักหน่อยก่อนนะคะ ว่าแหนมเราเปรี้ยวขนาดไหน เราถึงเติมมะนาวตามรสชาติที่เราชอบเลยนะคะ ใส่หอมแดงลงไปค่ะ พริกแดงค่ะ ขิงค่ะ ใส่ น้ำยำที่เราทำผสมไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เอาไปลงไปคน ให้เข้ากับที่ ข้าวนะคะ กับที่เรายำ ใส่ผักลงไปนะคะ เป็นอันว่าเสร็จค่ะ ยำแหนมข้าวทอดนะคะ หรือข้าวทอดแหนมคลุกนะคะ ตกแต่งสวยงามพร้อมเสิร์ฟค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ไว้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วฝากกดติดตามนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดในคลิปใหม่ๆของเรานะคะ หน้าตาน่าทานนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ